Roithai Idea
สวัสดีค่ะ พบกับนุกและรอยไทยไอเดียกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะภารกิจที่นุกได้รับนั่นก็คือมีดีที่เส้นนั่นเองค่ะสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พริกซอยนะคะใส่ลงไปค่ะ วันนี้นะคะก็มีหอยนะคะใส่หอยลงไปก่อนเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้งนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะอย่างสุดท้าย รอยไทยซอสผัดกระเพราค่ะใส่ลงไปนะคะ ใส่ ผักลงไปค่ะ เอาละค่ะเมื่อได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เอาละค่ะแล้วเราก็จะใส่นะคะพริกไทยอ่อนลงไปนะคะแล้วก็ใส่กะเพราลงไปค่ะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็จะได้เมนูที่อร่อยและเก๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าค่ะ นะคะจากนั้นก็ อาจจะตกแต่งอีกนิดนึงนะคะใส่ ยอดกะเพราลงไปค่ะ เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวทีเดียวนะคะสำหรับอาหารไทยและอาหารอินเตอร์นะคะรับรองว่ารสชาติออกมาถูกปากคนไทยแน่นอนนะคะตอนนี้ขอไปชิมก่อนละกันนะคะรอยไทยไอเดียครั้งหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะ
Ampolfood.